ชุมชนบ้านตะโหมด เป็นชุมชนเล็กๆ ตั้งอยู่ในอำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง เป็นชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เพราะตั้งอยู่ติดกับแนวเทือกเขาบรรทัด ทำให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งเพาะปลูก ทำไร่ ทำเกษตรแบบสวนสมรม และทำนาอินทรีย์ ที่สามารถผลิตข้าวไว้บริโภค และจัดจำหน่ายไปยังพื้นที่ต่างๆ จนเป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงทางด้านอาหารที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งของภาคใต้ ข้าวอินทรีย์ของชุมชนบ้านตะโหมด ส่วนใหญ่เป็นข้าวสังหยด และข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่ได้จากการผลิตแบบเกษตรอินทรีย์ หรือการทำเกษตรเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม มีการใช้เมล็ดพันธุ์จากแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ที่เชื่อถือได้ และได้รับการรับรองเป็นข้าวที่มีคุณค่าทางสารอาหารครบถ้วน สะอาด ปลอดภัย ไร้สารเคมีสะสม เพื่อให้ผู้บริโภคมีสุขอนามัย และคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมีองค์ประกอบหลักในการทำคือ ดินที่ใช้ทำนาข้าวอินทรีย์ต้องปลอดสารเคมี และมีสารอินทรีย์อุดมสมบูรณ์อยู่ในดิน น้ำที่ใช้ในการทำนาอินทรีย์ต้องสะอาด ปราศจากสารปนเปื้อน ปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์จากนาข้าวอินทรีย์ ไม่ปนเปื้อนสารเคมี เก็บเกี่ยวด้วยการตากฟอนข้าวในนาประมาณ 2-3 แดด ลดความชื้นเพื่อคุณภาพที่ดี สีข้าวและแปรสภาพข้าวด้วยการแยกสีข้าวอินทรีย์ออกจากข้าวที่ไม่เป็นอินทรีย์ เก็บและบรรจุโดยแยกเก็บในโรงเก็บเฉพาะ และบรรจุด้วยกระบวนการที่สะอาดไม่ปนเปื้อน ชุมชนบ้านตะโหมดยังเป็นชุมชนที่มีการทำเกษตรกรรม สู่เกษตรคาร์บอนต่ำ ด้วยการใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมผสานภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อรักษาระบบนิเวศ ทั้งการทำปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเศษวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือน มาผลิตน้ำหมักชีวภาพ แบบเกษตรธรรมชาติ ไม่พึ่งพิงสารเคมี การใช้น้ำหมักย่อยสลายฟางและตอซัง แทนที่การเผาลดก๊าซเรือนกระจก เป็นการปกป้องและฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดิน และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ นอกจากจะเป็นพื้นที่นาข้าวและสวนผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ชุมชนบ้านตะโหมดยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ กึ่งวิถีชุมชนที่น่าสนใจ และมีเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นจุดถ่ายรูป วิถีชุมชนคนตะโหมด ที่นาพ่อเฒ่า เรียนรู้วิธีการจัดการน้ำของชุมชนที่ธนาคารน้ำของชุมชน สักการะกราบไหว้พ่อท่านช่วย ชมวัดตะโหมด และเรียนรู้ที่มาของชุมชนสองวัฒนธรรม ลิ้มรสชาติความอร่อย เอกลักษณ์ของชุมชนตะโหมด กับปิ่นโตร้อยสาย เข้าครัว ฝึกทำเครื่องแกงจากวัตถุดิบในชุมชน ที่กลุ่มเครื่องแกงบ้านนาซ่อง ศึกษาเรียนรู้สวนเกษตรผสมผสาน ชมชิมสละที่ศูนย์เรียนรู้สวนสละสุพัฒนา ศึกษาเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งที่สวนผึ้งชันโรง เพลิดเพลินกับสายน้ำที่น้ำตกลานหม่อมจุ้ย ผจญภัยทางน้ำด้วยเรือตะขาบ ชมทัศนียภาพที่งดงามของภูเขาน้อยใหญ่ที่เป็นฉากหลังเขียวชอุ่ม ให้กับอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พายเรือคายักชมวิถีชีวิตชาวบ้าน สองริมฝั่งคลองโละจังกระ ชมเสน่ห์ธรรมชาติกลางสายหมอกที่จุดชมวิวควนตาคม จากวิถีอัตลักษณ์และความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ทำให้ชุมชนบ้านตะโหมดเป็นหนึ่งชุมชนหนึ่งจังหวัดที่ได้เข้าร่วมงานด้านการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกับวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเพื่อนำมาสู่การนำร่องจัดทำแผนการจัดการทรัพยากรชุมชนตามอัตลักษณ์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ชุมชนได้เลือกมา4เป้าหมายคือเป้าหมายที่2ยุติความหิวโหยบรรลุความมั่นคงทางอาหารและยกระดับโภชนาการและส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืนเป้าหมายที่8ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องครอบคลุมและยั่งยืนการจ้างงานเต็มที่และมีผลิตภาพและการมีงานที่มีคุณค่าสำหรับทุกคนเป้าหมายที่10ลดความไม่เสมอภาคภายในและระหว่างประเทศ เป้าหมายที่17เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลไกการดำเนินงานและฟื้นฟูหุ้นส่วนความร่วมมือระดับโลกเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างชุมชนบ้านตะโหมดให้เข้มแข็งเป็นชุมชนท้องถิ่นที่มีคุณภาพดีส่งผลต่อการเพิ่มรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ชุมชนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับ BCG Economy หรือเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวและขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริง